สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Box เป็นหนังปี 2009 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณกดปุ่มนี้จะกลายเป็นเศรษฐีในทันทีถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่นอร์มาที่สะดุ้งตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพอเธอได้ยินเสียงรถมาจอดที่หน้าบ้านเมื่อเธอเดินลงไปดูก็ได้พบกับรถเก๋งสีดำที่เพิ่งจะขับออกไปและที่หน้าบ้านของเธอก็มีกล่องปริศนาถูกวางเอาไว้นอร์มาจึงนำมาให้อาเธอร์สามีของเธอและวอเตอร์ลูกชายมาเปิดดูพร้อมกันข้างในนั้นมีปุ่มสีแดงที่ถูกครอบเอาไว้ด้วยกระจกและต้องใช้กุญแจสำหรับเปิดมันเท่านั้นภายในกล่องยังมีข้อความถูกแนบเอาไว้ว่าถูกส่งมาจากชายที่มีชื่อว่าสจวตและนั่นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดด้วยเวลาที่เร่งรีบก็ทำให้ทั้ง3คนต้องออกไปทำหน้าที่ของตัวเองนอร์มาเธอเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนมัธยมส่วนวอเตอร์เขาเป็นนักเรียนที่อยู่ในโรงเรียนเดียวกันในชั่วโมงที่เธอกำลังสอนอยู่นั้นนอร์มาก็ถูกเด็กนักเรียนที่มีชื่อว่าชาลีพูดเรื่องที่เท้าของเธอพิการเพราะมันเป็นปมด้อยของเธอตั้งแต่วัยเด็กเนื่องจากเธอได้ถูกพี่ชายทำดัมเบลหล่นทับจนกระดูกข้อเท้าของเธอแหลกละเอียดแต่มันก็ยังไม่หนักเท่ากับขั้นตอนการรักษาของหมอเขาเปิดรังสีเอ็กซเรย์ค้างเอาไว้และเดินไปดูคนไข้คนอื่นจนลืมว่ามีเธออยู่ในห้องส่งผลให้เธอต้องตัดเท้าออกอย่างถาวรนอร์มาพยายามจะใจเย็นและเปิดเท้าของเธอให้เด็กนักเรียนคนนั้นดูเพื่อแสดงให้เห็นว่าคำพูดเหล่านั้นมันไม่สามารถทำร้ายจิตใจของเธอได้ส่วนอาเธอร์เขาทำงานเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่องค์การนาซาและยังเป็นผู้เชี่ยวชาญการสร้างกล้องถ่ายภาพนอกอวกาศซึ่งในตอนนี้หน่วยของเขาก็ได้เปิดรับสมัครนักบินอวกาศคนใหม่อาเธอร์เลยเข้าร่วมการสอบโดยมีความหวังว่าตำแหน่งงานใหม่ที่ได้รับจะทำให้ครอบครัวของเขามีความสุขสบายยิ่งขึ้นส่วนนอร์มาเธอถูกผู้อำนวยการเรียกเข้าพบเพื่อแจ้งว่าสิทธิ์ในการลดค่าเทอมของวอเตอร์ลูกชายของเธอจะถูกตัดออกไปและเธอต้องจ่ายเงินจำนวนเต็มซึ่งเงินเดือนของเธอก็ไม่ได้มีมากมายขนาดนั้นหลังพูดจบผู้อำนวยการก็มีเลือดกำเดาไหลออกมาโดยที่ไม่ทราบสาเหตุจากนั้นเธอก็กลับมาที่บ้านและพยายามคิดหาทางออกสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในตอนนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูที่หน้าบ้านเมื่อนอร์มาเปิดก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าเหลือแค่เพียงครึ่งหน้าและเขาก็คือสจวตคนที่ส่งกล่องมาให้เธอนั่นเองสจวตได้ขอเข้ามาภายในบ้านเพื่ออธิบายถึงจุดประสงค์ของกล่องใบนี้เขาใช้กุญแจไขเปิดกระจกและบอกว่าถ้านอร์มากดปุ่มสีแดงจะมี2เหตุการณ์เกิดขึ้นนั่นคือ 1. ใครบางคนบนโลกนี้ที่เธอไม่รู้จักจะเสียชีวิตทันที 2. คุณจะได้รับค่าจ้างสำหรับการกดปุ่มเป็นจำนวนเงิน1ล้านดอลลาร์หรือประมาณ30ล้านบาทพร้อมกับหยิบกระเป๋าใส่เงินสดขึ้นมาเปิดให้เธอดูสจวตยังดึงเงินออกมาอีก100ดอลลาร์หรือประมาณ 3,000 บาทมอบให้แก่นอร์มาเพื่อให้เธอเช็คว่ามันเป็นเงินของจริงและต่อจากนี้เธอจะมีเวลาตัดสินใจ 24 ชั่วโมงถ้าเธอปฏิเสธที่จะกดปุ่มวันพรุ่งนี้เขาจะมารับกล่องกลับไปและเอาไปตั้งโปรแกรมใหม่เพื่อมอบมันให้แก่คนอื่นแทนและเงื่อนไขสุดท้ายเธอห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดนอกจากอาเธอร์สามีของเธอแค่คนเดียว กลับมาที่อาเธอร์หลังจากที่เขาสอบคัดเลือกเสร็จเขาก็มาหลอมเท้าเทียมที่ทำจากเก้าอี้นักบินอวกาศให้แก่นอร์มาซึ่งมันจะทำให้เธอกลับมาเดินได้เหมือนกับคนปกติในตอนนั้นเองหัวหน้าของเขาก็ได้นำผลการสอบคัดเลือกมามอบให้ปรากฏว่าอาเธอร์ไม่ผ่านการสอบคัดเลือกซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในแผนกแห่งนี้แล้วหัวหน้าของอาเธอร์เลยติดต่อไปยังคณะกรรมการเพื่อถามสาเหตุที่แท้จริงและได้คำตอบมาว่าคะแนนสอบของเขาถูกเกือบทั้งหมดก็จริงแต่การประเมินด้านจิตวิทยายังถือว่าอาเธอร์ไม่ผ่านเกณฑ์การทดสอบเขาเลยเดินทางกลับมาที่บ้านและได้พบกับนอร์มาที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วเธอตรงเข้ามากอดอาเธอร์และให้กำลังใจเขาพวกเราจะผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายไปด้วยกันแต่ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องใช้เงินเพื่อจ่ายค่าเทอมให้แก่วอเตอร์นอร์มาเลยเล่าเรื่องปุ่มสีแดงให้อาเธอร์ฟังซึ่งเขาก็ดูเหมือนว่าจะไม่เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องจริงอาเธอร์เลยเอามันลงไปที่ห้องใต้ดินและแกะดูข้างในว่ามีกลไกอะไรซ่อนอยู่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้นมีแค่เพียงปุ่มสีแดงหลอกๆที่ไม่ได้เชื่อมต่ออะไรไว้อาเธอร์บอกว่าถึงแม้เขาจะกดปุ่มตอนนี้สจวตก็ไม่มีทางรู้อย่างแน่นอนเพราะมันเป็นแค่เพียงกล่องโง่ๆใบหนึ่ง ในเช้าวันรุ่งขึ้นนอร์มาก็หาทางออกให้กับปัญหาได้โดยเธอจะยกเลิกการผ่าตัดข้อเท้าเราจะได้มีเงินมากพอสำหรับค่าเทอมของวอเตอร์แต่อาเธอร์ก็ไม่เห็นด้วยเพราะสิ่งนี้มันเป็นเรื่องที่เธอเฝ้ารอมาทั้งชีวิตเขาเลยตัดสินใจว่าเราควรจะกดปุ่มนี้เพราะอย่างน้อยถ้ามันได้ผลเราก็จะมีเงินใช้และคนที่จะเสียชีวิตก็ไม่ใช่คนที่เรารู้จักมันจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องทำให้คิดมากเมื่อนอร์มาได้ยินดังนั้นเธอก็ตัดสินใจกดปุ่มสีแดงตามที่สามีบอกทันทีที่เธอกดปุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันตายเกิดขึ้นเมื่อตำรวจมายังที่เกิดเหตุก็ได้พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องรับแขกและที่ห้องน้ำชั้นบนลูกสาวของเธอก็ถูกขังเอาไว้ข้างในส่วนสามีของเธอที่เป็นคนลงมือก่อเหตุก็สามารถหลบหนีไปได้ซึ่งเขามีชื่อว่าเจฟฟรีย์และเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่ที่องค์การนาซาเช่นกัน กลับมาที่นอร์มาและอาเธอร์ที่ยังไม่รู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นสจวตได้เดินทางมาที่บ้านของพวกเขาแทบจะในทันทีพร้อมกับมอบเงิน1 ล้านดอลลาร์และเก็บเอากล่องใบนั้นกลับไปทำให้อาเธอร์คิดว่าถ้านี่เป็นเรื่องจริงแสดงว่าก็ต้องมีคนตายอย่างแน่นอนแต่ถ้าสจวตนำกล่องไปให้คนอื่นกดก็ต้องมีคนตายเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเขาเลยตัดสินใจวิ่งตามออกไปเพื่อจะเอาเงินทั้งหมดไปคืนแต่สจวตก็ปฏิเสธเพราะนอร์มาและอาเธอร์ได้กดปุ่มลงไปแล้วและจะไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกพร้อมกับขับรถออกไปอาเธอร์เลยแอบจดทะเบียนรถของสจวตเอาไว้เผื่อว่ามีอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นและเขาก็รีบเอาเงินไปเก็บไว้ที่ตู้เซฟในห้องใต้ดินในคืนนั้นเองอาเธอร์ก็ได้มอบเท้าเทียมที่เขาหล่อขึ้นให้แก่นอร์มาซึ่งมันก็ทำให้เธอกลับมาเดินได้เหมือนกับคนปกติและเธอก็ดีใจเป็นอย่างมากจากนั้นทั้งคู่ก็เดินทางไปยังงานเลี้ยงก่อนวันแต่งงานของพี่ชายนอร์มาที่นั่นพวกเขาได้พบกับพ่อและแม่ของเธอที่ต้อนรับทั้งคู่เป็นอย่างดีเมื่องานเลี้ยงเริ่มพวกเขาก็ได้เล่นเกมจับฉลากของขวัญซึ่งของที่อาเธอร์ได้รับนั้นกลับเป็นภาพของสจวตที่อยู่ภายในกล่องมันจึงทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเป็นอย่างมากในเวลาเดียวกันนั้นเองวอเตอร์ที่รออยู่ที่บ้านกับไดนาพี่เลี้ยงที่จ้างมาเธอก็สังเกตเห็นว่ามีชายแปลกหน้ายืนมองวอเตอร์อยู่ข้างนอกหน้าต่างไดนาจึงตัดสินใจชวนเขาลงไปหาอะไรอย่างอื่นทำที่ห้องใต้ดินเพื่อหนีจากชายแปลกหน้าคนนั้นกลับมาที่งานเลี้ยงอาเธอร์ได้เอาทะเบียนรถของสจวตไปให้พ่อของนอร์มาที่เป็นตำรวจช่วยสืบหาข้อมูลว่าสจวตเป็นใครซึ่งนั่นมันก็ผิดกฎที่ทำสัญญากันเอาไว้ในตอนนั้นเองพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งก็ได้ตามให้นอร์มามารับสายโทรศัพท์ซึ่งพนักงานเสิร์ฟคนนั้นก็มีเลือดกำเดาไหลออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุเมื่อนอร์มารับสายก็ปรากฏว่าเป็นสจวตที่โทรมาบอกว่าอาเธอร์กำลังทำผิดข้อตกลงและการทดสอบทั้งคู่ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอย่างไม่อาจจะปฏิเสธได้แม้นอร์มาจะพยายามขอร้องก็ตามแต่สจวตก็ไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เช่นกันกลับมาที่อาเธอร์เขาได้พบกับชาลีเด็กนักเรียนที่เคยล้อเลียนนอร์มากำลังยืนหัวเราะอยู่และมองมาทางเขาทำให้อาเธอร์เก็บอารมณ์เอาไว้ไม่อยู่เขาก็ชากตัวเด็กนักเรียนคนนั้นและลากออกไปข้างนอกเมื่อคนในงานพยายามจะเข้ามาห้ามอาเธอร์อยู่ดีๆชาลีก็มีท่าทีที่อ่อนลงและเปลี่ยนเป็นคนละคนเขากล่าวขอโทษพร้อมกับเลือดกำเดาที่ไหลออกมานอร์มาที่รู้สึกถึงอะไรแปลกๆเธอก็ชวนให้อาเธอร์กลับบ้านทำให้เห็นว่าที่หน้ากระจกรถของพวกเขาถูกเขียนเอาไว้ว่าไม่มีทางออกและเด็กเสิร์ฟอีกคนก็ได้ชูสัญลักษณ์2นิ้วให้กับทั้งคู่ซึ่งมันอาจจะหมายถึงอะไรสักอย่างเมื่อพวกเขามาถึงที่บ้านนอร์มาก็จ่ายเงินให้แก่ไดนาและอาเธอร์ก็อาสาไปส่งเธอที่บ้านเพราะตอนนี้มันก็ดึกมากๆแล้วระหว่างทางทั้งคู่ก็นั่งคุยกันถึงเรื่องต่างๆแต่อยู่ดีๆไดนาก็เริ่มพูดจาแปลกๆโดยเธอบอกให้อาเธอร์มองเข้าไปในแสงสว่างจากนั้นเลือดกำเดาของเธอก็ไหลออกมาและหมดสติไป เมื่อมาถึงที่โมเตลของไดนาอาเธอร์ก็พยายามจะปลุกให้เธอตื่นแต่เธอก็ไม่ยอมตื่นเขาเลยแอบดูใบขับขี่ของเธอและพบว่าแท้จริงแล้วเธอมีชื่อว่าซาร่าก่อนที่เธอจะฟื้นขึ้นและบอกให้อาเธอร์รีบกลับบ้านไปซะที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับคุณสิ่งเดียวที่จะช่วยให้คุณรอดไปได้นั่นคือตัวของคุณเองหลังพูดจบเธอก็เดินลงไปจากรถแต่ทว่าสายตาของทุกคนในโมเตลแห่งนี้กลับมองไดนาด้วยความเคียดแค้นราวกับว่าเธอเพิ่งจะกระทำความผิดมาและภายในห้องของเธอก็ได้เฉลยว่าแท้จริงแล้วทุกคนที่นี่ต่างทำงานให้กับสจวตเพื่อติดตามทุกครอบครัวที่ได้กดปุ่มนั่นเองเมื่ออาเธอร์กลับมาถึงที่บ้านเขาก็เล่าเรื่องที่ไดนาใช้ชื่อปลอมให้นอร์มาฟังเธอจึงจะยกเลิกการจ้างไดนาเป็นพี่เลี้ยงเพื่อความปลอดภัยของวอเตอร์แต่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันก็ทำให้อาเธอร์ไม่อาจจะข่มตาหลับได้เขาลงไปที่ห้องใต้ดินและค้นภาพถ่ายเก่าที่เคยถ่ายเอาไว้และได้พบกับภาพของสจวตที่ถ่ายกับเพื่อนร่วมงานขององค์การนาซาอาเธอร์จึงต้องการที่จะรู้ให้ได้ว่าสจวตนั้นมีจุดประสงค์อะไรกันแน่วันรุ่งขึ้นนอร์มาก็ได้รับสายโทรศัพท์จากสจวตที่โทรมาข่มขู่เธอไม่ให้อาเธอร์สืบเรื่องของเขาต่อนอร์มาเลยขอให้สจวตมาคุยกันแบบส่วนตัวแต่เขาก็ตอบว่าตอนนี้ผมอยู่ที่หลังบ้านของคุณเมื่อนอร์มาหันไปมองก็ได้พบกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งกำลังจ้องมองมาทางเธอเช่นกันด้วยลักษณะที่เหม่อลอยก่อนที่เขาจะเดินจากไปพร้อมกับสจวตที่ตัดสายไปด้วยเช่นกันและตัวของสจวตนั้นก็อยู่ที่ฐานบัญชาการลับเพื่อคอยสั่งการลูกน้องทุกคนของเขาส่วนอาเธอร์เขาเดินทางมาหาพ่อของนอร์มาที่เป็นตำรวจเพื่อถามถึงเรื่องทะเบียนรถโดยพ่อได้บอกว่ามันเป็นทะเบียนรถของสจวตที่ใช้งานในองค์การนาซาแต่เหมือนว่าสจวตนั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีที่เจฟฟรีย์ยิงภรรยาของตัวเองเพราะที่บ้านของเจฟฟรีย์นั้นมีภาพของสจวตวางอยู่บนโต๊ะทำงานอาเธอร์เลยขอร้องให้พ่อพาไปยังที่เกิดเหตุเพื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมส่วนนอร์มาในขณะที่เธอกำลังซื้อของอยู่ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่ดีๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งยื่นกระดาษมาให้เธอและพูดว่านาซากำลังทดลองคู่รักที่อายุต่ำกว่า 40 ปีไปที่หอสมุดและหาชั้นวางของตามตัวเลขในกระดาษนี้ซะและห้ามไว้ใจใครเด็ดขาดแม้กระทั่งสามีของตัวเองหลังพูดจบเธอก็หมดสติไปในทันทีเมื่อรถโรงพยาบาลมาถึงก็ปรากฏว่าที่จมูกของผู้หญิงคนนั้นได้มีเลือดกำเดาไหลออกมาเหมือนกับคนอื่นๆก่อนหน้านี้กลับมาที่อาเธอร์พ่อได้ตัดสินใจพาเขามายังที่เกิดเหตุทำให้อาเธอร์ได้พบกับรูปถ่ายใบหนึ่งที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานมันมีตัวเลขระบุพิกัดและเป็นชื่อหนังสือสอนวิธีจัดการทรัพยากรที่เป็นมนุษย์เขาจึงแอบขโมยภาพถ่ายนั้นมาและตรงไปที่หอสมุดในทันทีซึ่งนอร์มาก็อยู่ที่นั่นด้วยเช่นกันแต่ทั้งคู่ก็มาที่นี่คนละวัตถุประสงค์อาเธอร์ได้พบกับหนังสือที่เขากำลังตามหามันเขียนเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ขององค์การนาซาที่โดนฟ้าผ่าตายและเมื่ออาเธอร์พยายามจะหาทางออกเขาก็ถูกกลุ่มคนแปลกหน้าเดินตามไปทุกที่ส่วนนอร์มากระดาษแผ่นนั้นก็ได้บอกให้เธอมาที่คลังเก็บฟิล์มวิดีโอ และเมื่อเธอลองเปิดมันดูก็เป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับฟ้าผ่าเช่นเดียวกับหนังสือที่อาเธอร์หยิบไปและเจ้าหน้าที่ที่ถูกฟ้าผ่าคนนั้นก็คือสจวตนั่นเองกลับมาที่อาเธอร์เขาถูกไล่ต้อนมายังห้องที่บรรณารักษ์ทำงานอยู่และเธอผู้นี้ก็คือคีเมเน่ภรรยาของสจวตนั่นเองเธอบอกกับอาเธอร์ว่าถ้าอยากจะออกไปจากที่นี่ต้องตามเธอมาเท่านั้นเพื่อรับการทดสอบซึ่งอาเธอร์ที่ไม่มีทางเลือกก็ต้องจำใจเดินตามเธอไปภายในห้องของคีเมเน่ประกอบไปด้วยประตูทั้งหมด3บานเธอได้ใช้พลังจนเลือดกำเดาไหลออกมาเพื่อทำให้ประตูถูกเปิดจากนั้นเธอก็ให้อาเธอร์เลือกประตูมา1บานและเดินเข้าไปข้างในซึ่งเขาก็ได้เลือกบานที่2ตามที่เด็กเสิร์ฟได้ชูนิ้วให้กับเขาภายในนั้นมีแสงสว่างที่ไดน่าเคยบอกเอาไว้และเขาก็ตามมันไปจนสุดเส้นทางส่วนนอร์มาเธอออกมาพบกับสจวตที่ยืนรออยู่เขาเลยเรียกให้เธอมานั่งคุยกันโดยสจวตได้เล่าว่าที่ใบหน้าของเขาเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเหตุฟ้าผ่าที่เกิดขึ้นมันเกี่ยวกับชาวไวกิ้งโบราณที่สามารถควบคุมสายฟ้าได้และเขาก็ได้ตายจากโลกใบนี้ไปแล้วเพียงแต่ถูกชุบชีวิตขึ้นมาใหม่จากคนที่ฆ่าเขานั่นเองตอนนี้สจวตจึงต้องทำงานให้กับท่านผู้นั้นเพื่อเป็นการตอบแทนและเขายังถามนอร์มาอีกว่าครั้งแรกที่เธอได้เห็นใบหน้าของเขาเธอรู้สึกยังไงนอร์มาตอบเธอรู้สึกรักและเป็นห่วงสจวตเพราะขาของเธอก็พิการเช่นกันและเธอก็รู้ดีว่าการใช้ชีวิตมันยากลำบากมากมายขนาดไหนทั้งความเจ็บปวดทางกายและทางจิตใจที่ต้องถูกผู้อื่นเหยียดหยามเธอนั้นเข้าใจมันเป็นอย่างดีเมื่อสจวตได้ฟังจนจบเขาก็ได้ทำให้นอร์มาสลบไป จากนั้นเธอก็ตื่นขึ้นบนเตียงนอนที่บ้านโดยที่มีอาเธอร์ลอยตัวอยู่บนเตียงของเธอหลังจากนั้นกลุ่มน้ำก็แตกออกและอาเธอร์ก็ตกลงมาบนเตียงนอนทำให้ทั่วทั้งบ้านเต็มไปด้วยน้ำวอเตอร์นั้นพยายามจะถามคำถามมากมายกับทั้งคู่แต่พวกเขาก็ไม่สามารถตอบได้และรู้สึกมึนงงกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ก็พอจะสรุปได้ว่าการทดสอบของสจวตคงจะสิ้นสุดลงแล้วเมื่อถึงตอนกลางดึกพวกเขาก็มีนัดต้องไปงานแต่งงานของพี่ชายซึ่งทั้งคู่ก็ยังคงคิดถึงแต่เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่สจวตได้เตรียมกล่องอีกนับ10ใบและเงินอีกหลายสิบล้านเพื่อเตรียมสำหรับการทำข้อตกลงกับคนทั่วโลกแม้ในใจของเขาจะไม่อยากทำมันก็ตามแต่มันก็เป็นจุดประสงค์ของท่านผู้นั้นที่ไม่อาจจะขัดขวางได้และยังได้เรียกทุกคนที่โมเตลมาตามสอดส่องชีวิตของทุกคนที่กดปุ่มโดยจะใช้ประตูวาร์ปเดินทางไปยังเมืองต่างๆและการสูญพันธุ์ของมนุษย์ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่งานแต่งอยู่ดีๆอาเธอร์ก็รู้สึกอึดอัดจนต้องขอออกไปสูดอากาศข้างนอกทำให้เขาได้พบกับเจฟฟรีย์คนที่สังหารภรรยาของตัวเองใช้ปืนบังคับให้เขาตามขึ้นมาบนรถส่วนวอเตอร์ที่ตามออกมาดูก็ถูกคนของสจวตจับเอาตัวไปรวมถึงนอร์มาที่ตามออกมาด้วยเช่นกันบนรถของเจฟฟรีย์เขาได้เล่าให้อาเธอร์ฟังว่าบางสิ่งที่อยู่ในตัวสจวตเป็นคนทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดมันสามารถควบคุมได้ทั้ง CIA FBI และองค์การนาซามันจึงเป็นเรื่องยากที่เราจะจัดการมันด้วยตัวเอง และที่สำคัญคนที่กดปุ่มจะต้องตาย เพราะภรรยาของเจฟฟี่ก็เป็นคนที่กดปุ่มเช่นกัน โดยเจฟฟี่ได้อ้างว่าเขาจำเป็นต้องฆ่าเธอเพื่อปกป้องลูกสาว ก่อนที่จะได้เล่ารายละเอียดที่กลางถนนก็มีคนแต่งชุดซานตาคลอสมายืนขวางทาง เจฟฟี่เลยจำเป็นต้องเบรกรถอย่างกระทันหัน และในตอนนั้นเองก็มีรถบรรทุกพุ่งเข้ามาชนพวกเขาอย่างแรง และเมื่อตำรวจมาถึงยังที่เกิดเหตุ พวกเขาก็ได้พบแค่ศพของเจฟฟี่ที่นอนเสียชีวิตอยู่ แต่อาเธอร์กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ กลับมาที่วอเตอร์ เขาถูกนำตัวมาที่โมเตล และนำลงไปในสระว่ายน้ำเพื่อเชื่อมมิติไปยังฐานบัญชาการลับ ซึ่งอาเธอร์ได้ถูกพาตัวมาที่องค์การนาซาและได้พบกับหัวหน้าที่เข้ามาบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ มันจะอยู่เหนือนอกการควบคุมของคุณ อาเธอร์และนอร์มาถูกนำตัวมาส่งที่บ้าน และเมื่อทั้งคู่เดินเข้ามาข้างในก็ได้พบกับสจวตที่นั่งรออยู่ เขามาพร้อมกับยื่นข้อเสนอใหม่ให้กับทั้งคู่ อย่างแรกเขารู้สึกผิดหวังที่ทั้งคู่เลือกที่จะกดปุ่ม และทำผิดข้อตกลง วอเตอร์ลูกชายของทั้งคู่นั้นจะกลายเป็นเด็กพิการ เขาจะมองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียง แต่พวกคุณจะมีเงิน 30 ล้านบาทในการเลี้ยงดูเขา หรือทางเลือกที่ 2 อาเธอร์จะต้องใช้ปืนยิงนอร์มาให้ตาย และเงิน 30 ล้านบาทจะถูกโอนให้ลูกชาย เมื่อเขาอายุครบ 18 ปี จากนั้นสจวตก็วางปืนเอาไว้บนโต๊ะและเดินจากไป แต่อาเธอร์ก็ไม่ยอมทำตาม เขาคว้าปืนกระบอกนั้นและเล็งไปที่สจวตซึ่งสจวตก็ไม่ได้หวาดกลัวแม้แต่น้อย เขาบอกว่าถ้าผมตายพวกคุณก็ติดคุก แต่ท่านผู้นั้นก็จะส่งคนใหม่มาแทนผม แต่ลูกชายของพวกคุณจะถูกส่งไปยังบ้านเด็กกำพร้า และมีชีวิตที่น่าเศร้าที่สุด นั่นจึงทำให้อาเธอร์ต้องยอมปล่อยให้สจวตเดินออกไป แต่นอร์มาก็พยายามจะเข้ามาขอร้องให้สจวตมอบโอกาสแก่เธออีกครั้ง เขาตอบกลับมาแค่ให้เธอปล่อยวางมันซะ ลูกชายของพวกคุณอยู่ที่ห้องน้ำชั้น2ของบ้านก่อนที่เขาจะเดินจากไป ทั้งคู่เลยรีบตามขึ้นไปข้างบน และพยายามจะเปิดประตู แต่มันก็ถูกล็อกเอาไว้ด้วยแม่กุญแจ วอเตอร์ที่มองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงเรียกของทั้งพ่อและแม่ เขานอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ที่พื้นห้องน้ำทำให้อาเธอร์ไม่กล้าจะพังประตูเข้าไป เพราะมันอาจจะกระแทกลูกชายของเขาจนได้รับบาดเจ็บได้ในที่สุดนอร์มาก็ตัดสินใจที่จะเสียสละชีวิตของตัวเอง เพราะเธอจะไม่ยอมให้ลูกชายของเธอต้องทนทุกข์แบบที่เธอเคยเจอมาก่อน ทั้งคู่จึงพากันลงไปที่ห้องรับแขกและโอบกอดกันเป็นครั้งสุดท้าย อาเธอร์บอกนอร์มาว่าเขารักเธอมากที่สุดและจะไม่มีทางลืมเธอ เมื่อเสียงปืนดังขึ้น ก็เป็นเวลาเดียวกับที่อีกครอบครัวได้กดปุ่มสีแดงพอดี นอร์มาล้มลงกับพื้นและเสียชีวิตลง ส่วนอีกครอบครัวก็ได้รับเงิน 30 ล้านบาทไป ที่สถานีตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนยิงกันเกิดขึ้น พวกเขาได้ส่งตำรวจมายังบ้านของอาเธอร์ ซึ่งอาเธอร์ก็ไม่ได้คิดที่จะหลบหนี เขารอมอบตัวอยู่ที่หน้าห้องน้ำชั้น2แต่ CIA ก็ได้มารับตัวเขาขึ้นไปบนรถ ซึ่งก็เป็นฝีมือของหัวหน้าที่มาช่วยอาเธอร์เอาไว้ และวอเตอร์ก็หายเป็นปกติ ส่วนสจวตก็กำลังจะเดินทางไปมอบกล่องให้กับครอบครัวอื่นๆต่อไป และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ สรุปคือสจวตนั้นได้ถูกฟ้าผ่าจนเสียชีวิต และบางสิ่งที่เป็นผู้ควบคุมสายฟ้าก็ได้ชุบชีวิตเขาขึ้นมาใหม่ มันอาจจะเป็นเผ่าไวกิ้งหรือมนุษย์ต่างดาวก็ตาม แต่พวกมันมีแผนที่จะลดประชากรบนโลกลง โดยการให้กดปุ่มเพื่อแลกกับเงิน และกำจัดคนโลภมากทิ้งไปจากโลกใบนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่สจวตเท่านั้นที่ทำงานให้กับมัน แต่ยังมีทั้งเด็กนักเรียน ผู้อำนวยการ เด็กเสิร์ฟคนแปลกหน้า และทุกคนที่โมเตล โดยมันสามารถเข้ามาควบคุมร่างได้ตลอดเวลา จะสังเกตเห็นได้จากเลือดกำเดาที่ไหลออกมา แม้บางทีคนเหล่านั้นจะพยายามช่วยเหลือนอร์มาและอาเธอร์ ทั้งบอกที่เก็บวิดีโอ หรือบอกใบ้ทางเข้าประตู แต่ก็ไม่สามารถหยุดยั้งแผนการของพวกมันได้ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ทั้งอาเธอร์ที่สอบนักบินไม่ผ่าน และนอร์มาที่โดนตัดสิทธิ์ลดค่าเทอม ทั้งหมดก็เพื่อบีบบังคับให้พวกเขาเลือกที่จะกดปุ่มซึ่งถ้าความโลภยังคงครอบงำเหล่ามนุษย์ในไม่ช้าทุกคนก็จะสูญพันธุ์ หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 5.6 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 44% ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ